Hello parents and students. Welcome back. How are you today? For me, today I'm very well. Today reviewed how to write A to Z, capital letter and small letter. สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับลูก วันนี้นะครับเป็นการสอบเก็บคะแนนนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และก็ตัวอักษรพิมพ์เล็กในภาษาอังกฤษนะครับลูก เดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นตัวอักษรนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ในภาษาอังกฤษนะครับลูกๆ มาอ่านพร้อมกันเลยนะครับลูกว่าตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษนะครับ จาก A ถึง Z นะครับ เรียงไปทีละตัวนะครับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อมานะครับมาดูตัวอักษรพิมพ์เล็กกันบ้างนะครับ ทีนี้มาอ่านพร้อมกันเลยครับลูกตัวอักษรพิมพ์เล็กนะครับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเป็นการสอบเก็บคะแนนนะครับ ลูกๆตรงนี้นะครับ ครูให้ข้อละ 45 วินาทีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครูขออธิบายนิดนึงนะครับ แบบทดสอบเก็บคะแนนภาคเรียนที่1นะครับ เรื่อง A ถึง Z นะครับ แบบตัวพิมพ์ใหญ่และแบบตัวพิมพ์เล็กนะครับ ก็คือให้นักเรียนเลือกคำตอบนะครับ ที่ถูกเพียงคำตอบเดียวนะครับลูกๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้อที่1นะครับ ครูให้เวลา 45 วินาทีนะครับลูกๆ โอเคนะครับ ข้อที่ 2 ครูก็ให้เวลาอีก 45 วินาทีนะครับลูกๆ ต่อมาข้อที่ 3 ครูก็ให้เวลาอีก 45 วินาทีนะครับ ต่อมาข้อที่ 4 ครับ เวลา 45 วินาทีเหมือนเดิมครับลูก ต่อมาข้อที่ 5 นะครับ เวลา 45 วินาทีเหมือนเดิมครับ ต่อมาข้อที่ 6 ครับ เวลาเท่าเดิมครับ 45 วินาทีครับลูก ต่อมาข้อที่ 7 ครับ เวลา 45 วินาทีครับ ต่อมาข้อที่ 8 ครับ เวลา 45 วินาทีเหมือนเดิมครับ ต่อมาข้อที่ 9 ครับ เวลา 45 วินาทีครับ ต่อมาข้อที่ 10 ครับ เวลา 45 วินาทีเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับลูกตรงนี้เป็นแบบทดสอบนะครับก็คือเรื่อง A ถึง Z นะครับ แบบตัวพิมพ์เล็กและแบบตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้นักเรียนสามารถนะครับเขียนข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 นะครับแล้วเขียนตัวเลือกนะครับสมมุติว่าถ้าเรียนข้อที่ 1 สมมุติว่านักเรียนเลือกข้อ A นักเรียนก็เติม A เข้าไปนะครับตรงนี้ครูจะมีนะครับกระดาษคำตอบให้ หรือถ้านักเรียนไม่สามารถปริ้นออกมาได้ นักเรียนสามารถเขียนใส่สมุดข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 นะครับแล้วเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ ถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มส่งงานวิชาภาษาอังกฤษนะครับลูก เดี๋ยวครูจะลงคะแนนให้นะครับ Thank you for watching video. See you again next time. Goodbye.